อันนี้เป็นอะไรครับขมจัดใช่ไหมครับ
ครับเป็นขมจัดอันนี้เป็นรสจัดขมจัดนะครับผม อันนี้ลูกค้าก็กำลังรออยู่เนาะ รสจัดขมจัดตอนนี้เรา อ่านจดหมายรวบจำราคาให้ลูกค้าด้วยเนอะ135โอ้ไม่เห็นเนาะครับไม่เห็นเนาะ ครับ เสี่ยงไว้นะเอิกแล้ว จัดอันนี้ใส่เลือดกลางเลือดได้ ใส่เลือดได้นะ1 2 3นะครับผมเอาแถมนะมันหลุดหน่อยนึง ครับผม1เผ็ดได้นะป๋าเผ็ดได้ เผ็ดได้ขมจัดไปเลย1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับผม จัดไปครับผมจัด เราเป็นตะมวนนะพี่น้องเนาะให้ก็ดำหน้าว่าน ผม1 2 3 4 5 6หมดเลยครับผมแล้วหอมหมดแล้วโอ้พระข้าขาดหอมครับ คุณมอนี่แล้วหันหอมไปไหนเด้อ ด่วนเลยเพราะลาบรอคิวอยู่อันนี้ อยู่ในไลฟ์มีคนติดตามน่าจะ3 ล้านแล้วมั้งครับผมทำช่องพี่เขามั่ง100ครับผมจัด
เยอะ
เยอะอยู่บ่